ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู6เบิ้ลนะฮะ แล้วก็เป็นชุด 2.1 3 Channel แล้วก็วันนี้มีอะไรแปลกใหม่เยอะเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
พี่เลี้ยวซ้ายนะ
สวัสดีครับพี่กุ้ง
พอ
สวัสดีนะคะ
ถึงพอมีตลาด
วันนี้คือวันอังคารที่ 28 กันยายน
ตรงนั้นนะมีประมาณ 30 กว่าร้านเลยเหมือนห้างเลย
2564 แล้ว
เลือกกินเอาเลย
นะคะก็
มีทุกอย่าง
ยังอยู่ที่หน้าร้าน MC
อ่า
Console and Sound นะคะ
พี่ไปก่อนก็ได้พี่ไปทาน
ก็วันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวพี่โน้ตบุ๊กมาเดี๋ยวให้น้อง
คือ เรา กรุงนะคะแล้วก็น้องทิพย์นะคะ
ดูโน้ตบุ๊กให้
วันนี้สาระดีๆที่มีประโยชน์เนี่ย รู้ทัน คนขาย เราใช้คำว่ารู้ทันคนขายก่อนซื้อนะคะ ไม่มีอะไรมาก ก็คือมันก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราผ่าน มันมา แล้วก็เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อเครื่องเสียงที่ดีมีคุณภาพ สำหรับการใช้จ่ายเงินที่ให้เกิดคุณค่าและมีประโยชน์เวลาเราใช้เครื่องเสียง เราจะได้ฟังในแบบ เพราะๆจริงๆ คุณภาพจริงๆนะคะ ก็คือวันนี้ที่เราจะนำเสนอและรีวิวให้ฟังเสียงเนี่ย ก็จะเป็น ปีคอร์สเสียงดีปรับง่ายเล่นง่าย
อันนี้คือล็อตใหม่แล้วใช่ไหมทำไมแลดูอินเตอร์จังเลยแลดูแบบ
ใช่ มันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เออฮะแต่
นะเวลานี้ก็ถือว่า
ข้างในเหมือนเดิม
ใช่ ปรับง่ายเล่นง่ายที่สุดแล้วนะเวลานี้แล้วก็เสียงดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลงมาที่ปีคอร์ส3 Channel 1,200 วัตต์ วันนี้เราใช้ 2.1
power เนาะตั้งกี่พี่กรุงพูดผิดไปนิดนึงไม่ใช่ปีคอร์สอ่าฮะ
ปีคอร์สแล้วก็
ปีคอร์สแล้วก็ power 2.1
power 3 Channel
3 channel
1,200 วัตต์
อ่าฮะ
ก็คุมได้4ใบ
ถ้าใครอยากรู้ข้างในเนี่ยไปดูคลิปก่อนๆได้ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ
ก็จะใช้โครงหล่อทั้งหมดในวันนี้
อ่าฮะเอ๊ะแต่ว่า มีอะไรผิดปกติอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมมันแลเด่นๆจังเลยพักนี้
ก็ ที่ร้าน เราใช้ไม้อัดตาหอแล้วก็สีพ่นระเบิด
อ่าฮะ
อะคริลิก
อ่า
นะ
ดูความหนาของมันแล้วก็สวย
มันจะเป็น สีพ่นระเบิดเม็ดทรายอะคริลิก
อ่า
มันจะเป็นเม็ดทรายเล็กๆๆๆๆมันจะไม่ระเบิดแบบเม็ดใหญ่ๆ
เออ
พอดีเราชอบแบบนี้ไง
สวยกว่าชุดก่อนๆแล้วเนาะ
เราชอบแบบนี้
ก็เขาเรียกว่าอะไรคนเราต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
มันแล้วแต่ไอตัวพ่นด้วย
อ่าฮะ
ก็วันนี้เราใช้โครงหล่อเนี่ยเป็นซับเบส15 นิ้ว
อืม
ใบเดียว เพราะเดี๋ยวพอเราเสร็จจากรีวิวชุดนี้
ก็ต้องยกให้ลูกค้าไปละ
เราก็จะต้องให้เคลื่อนย้ายไปอยู่ บ้านลูกค้าแล้ว
ครับ
นะคะชุดนี้รวมราคาแล้วเนี่ย 28,500 บาท
28,500
เราเน้นที่คุณภาพอย่าไปดูที่ราคาเมื่อไหร่ที่ดูที่ราคามันจะไม่จบ
อ่า อ่า
เมื่อวานอาทิตย์ขอเล่านิดนึงเมื่อวานอาทิตย์มีลูกค้ายก power mix มา แต่เล่นไม่เป็นเลยนะซื้อมาพอสั่งซื้อมาเสร็จปุ๊บเล่นไม่เป็นก็ยกมาที่ร้าน
อ่า
เอา power mix มาให้ลองช่วยสอนหน่อยช่วยแนะนำหน่อยถามว่าปรับเล่นไม่เป็น เราก็แนะนำให้พอมาลองกับตู้ เปิดขึ้นมา มันดังอย่างเดียวไอความดังอย่างเดียวเนี่ยแหละที่มัน
มี
ทำให้เราแบบไม่ได้อารมณ์
อืมแล้วมันก็มีปัญหาอยู่ทุกวันเนี้ยเนาะ
ไม่ได้อารมณ์ ใช่คือ power mix เนี่ยต้องยอมรับว่ามันสะดวกก็จริงนะสะดวกแต่ว่าความไพเราะมันจะขาดหายไปทุกอย่างได้อย่างเสียอย่าง
อืม อืม
นะคะอย่าลืมว่าทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย
อืม
ได้อย่างเสียอย่าง คือถ้าเราเลือกราคาเนี่ยในอนาคตเนี่ยเครื่องเสียงมันก็อยู่กับคุณไปจนถึงอายุของคุณเลย
อืม
เนาะมันได้ยาวนานเพราะว่า power มันรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
อืม
3D ของ MC อย่าลืมก็คือ แนวฟังไพเราะแล้วก็2มีการพูดคุยอธิบายแนะนำก่อนการซื้อทุกครั้ง3ก็คือรับประกันตลอดอายุการใช้งานก็คือ 3D ของ
อืม
MC
อืม
นะคะก็ถ้า ใครที่ยังสงสัยเรื่องเครื่องเสียงก็ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถาม นะคะเรา สามารถพูดคุยกันได้เพราะว่าจริงๆทีแรกกะว่าจะใช้ร้านเนี่ยเป็นศูนย์แหล่ง เขาเรียกอะไรศูนย์ให้เรียนรู้อ่ะก่อนที่จะไปเปิดร้านเครื่องเสียงอ่ะทุกคนก็จะมาเรียนรู้ที่นี่ทั้งหมดนะคะก็เป็นเจ้าแรกในตลาดสนามหลวง2คือ เราใช้ประสบการณ์เราไม่ได้ใช้แบบ ทฤษฎีหลักการมากมายแต่เราใช้การใช้งานจริง
อืม
นะคะก็ยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วก็ช่วงเนี้ย ฝนตกน้ำท่วม โควิดมันก็ยังอยู่กับเราน้ำท่วมมันก็กำลังจะมาอยู่กับเราอีกก็ยังไงก็ ดูแลแล้วก็อย่าประมาทใช้สติ ในการดำเนินชีวิตนะคะก็ฝากทุกคนเอาไว้
อืม
มีอะไรก็โทรมานะคะ
อืม
หรือมาเล่าเรื่องอะไรก็ได้ปัญหาอะไรก็ได้คือโทรมาพูดคุยกันนะคะขอบคุณนะคะ
นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะมา test กันนะฮะว่าชุดเนี้ยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ทะลุ การผลิตของ MC ตู้ครั้งต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่า
ไม่เป็นไรผมเสียบได้นะเนี่ย